เรามีในเพจของปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนะคะได้เปิดรูป 12 นักษัตรนะคะ ทั้งหมดเนี่ยราคา 1,400,000 บาท
ไอ้ที่ปั้นๆมาอยู่เนี่ยเหรอ
เนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยแหละ
เดี๋ยวนะแต่คือด้วยความที่ภาพมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเราก็ไม่รู้ว่างานฝีมือมันอาจจะเป็นงานละเอียดระดับประติมากรรมนะ
เหรอเห็นขนเห็นไรขนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือรูปปั้นเนี่ยคือรูปปั้นเนี่ยนะคะมีความกว้าง1
ฮะ
เมตร ยาว2 เมตรนะสูง 1.2 เมตร 12 ตัวตกตัวละ120,000หาคำว่าหาของคุณคืออะไร
ไม่ฉันตกใจในความหมูคือมัน
ไม่
หมูเหมือนจริงมากอะ
เขาทำเหมือนจริงมากมีเชื้อลงเชื้อราเกิดขึ้นนะคุณ
นี่คือเขาตั้งใจให้มันเลอะเทอะหรือว่ามันเป็นสภาพนี้
เขาบอกเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและศิลปวัฒนธรรมของตะกั่วป่าจังหวัดพังงา
เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยที่เขาปั้นรูปปั้นเหล่านี้มาเจตนาดีนะ
ค่ะ
คือจะส่งเสริมการท่องเที่ยวและศิลปะวัฒนธรรมเลยปั้น12นักษัตรซึ่งเป็น12นักษัตรที่อิงแบบไทยๆนะชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียนอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าในโลกโซเชียลนะหมูตัวเมื่อสักครู่นี้ที่เรายกตัวอย่างเนี่ยเขาเรียกกันว่าหมูขี้กลากเลยนะ
ค่ะ คือทำเสมื
ซึ่งพูดตรงๆนะมันก็ดูเหมือน
อนจริงเลยเนาะคือบอกว่าแพงนะคะแต่แพงเพราะงานหมูค่ะสมจริงมากสีเหมือนวิ่งในคอกขี้หมูเลยนะคะ
ครับแล้วก็มีคนบอกว่าอ๋อสงสัยช่วงนี้หมูไก่มันแพงมั้งแต่ละตัวมันเลยแพงขนาดนี้ <laughs> คือทั้งหมดทั้งปวงอะนะอย่างแรกเลยก็คือ ไม่รู้ว่าสวยไหมแล้วทำแล้วส่งเสริมหรือเปล่านะครับกับอีกอันนึงแต่เจตนาดีเอาว่ากันไปแต่ที่มันเป็นประเด็นหลักๆเลยก็คือการใช้งบคนรู้สึกว่า ด้วยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยตัวละ120,000มันใช่เหรอแล้วทุกตัวราคาเท่ากันเหรอ
ด้วยสิ่งที่เห็น ใช่โดยเฉลี่ยเขารวมๆเขาถัวเฉลี่ยให้ไงแบบปั้นเหมารวมอ่ะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยโดยเป็นงบ
12 12เป็น 144
1,440,000 บาท
อ่ะเราคิดด้วยตรรกะง่ายๆนะครับ
ใครที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยดูในไลฟ์ของเราอยู่เนี่ยนะคุณผู้ชมช่วยบอกเราทีว่าใครที่แบบมีงานปั้นอ่ะปั้นแบบเนี้ยคุณบอกเราทีว่าราคามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ดิฉันก็ไม่รู้เพราะเธอคือบอกว่าเราแบบบอกว่าแพงแต่เขาอาจจะสมราคาก็ได้
ที่ แต่เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเขาปั้นด้วยอะไรถ้าเป็นหินอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ปูน
ปูนเลยเหรอ มันก็ไม่น่าถึงนะ มันไม่ถึงหรอกอ่ะนะขนาดนะบอกอีกนิดนึงนะตัวเมื่อกี้เนี้ยถัวเฉลี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในขนาดใกล้เคียงกันคือ
ค่ะ
กว้าง1เมตรยาว2เมตรสูงเมตร20ก็ประมาณว่าสูงประมาณนี้แหละเนาะ ก็แค่อยากจะบอกว่าตรรกะง่ายๆคิดก็แล้วกันว่าถ้าเราเอารูปปั้นนักษัตร12ตัวนี้ ประกาศขายในราคา 1,440,000 จะมีคนซื้อไหม
เพื่อ
เมื่อเราคิดได้เช่นนี้เราจะรู้ว่า มัน ควรปั้นขึ้นมาหรือมันไม่ควรปั้น
ก็ต้องมีการตรวจสอบแหละถ้างานเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยนะประเทศไทยเราเนี่ยบุ๋มไม่อยากให้แบบ มันควรจะมีการตรวจสอบและประเมินกันก่อนที่จะเซ็นและสร้างมันออกมาด้วยซ้ำไปอ่ะเพราะมันคืองบและภาษีประชาชนที่เสียอ่ะ
คือพูดตรงๆผมว่าแบบหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยใน
มันเกิดขึ้นอ่ะใช่
มันเกิดขึ้นแบบที่ไม่จำเป็นต้องเกิดหรือบางทีบางเยอะมากเหมือนกันนะไม่เกิดดีกว่า
อืม
การพัฒนาหลายๆอันผมว่าเป็นการลดทอนคุณค่าด้านการท่องเที่ยวลงด้วยซ้ำการเข้าไปแทรกแซงบางอย่างในธรรมชาติแบบที่ไม่เข้าใจแล้วไปก้าวก่ายระบบนิเวศหรือความสวยตามแบบธรรมชาติของมันอะไรเงี้ยเช่นตัดถนนบางจุดที่ไม่ควรตัด
อืม อืม
ตัดอุโมงค์ต้นไม้ทำฟุตบาทตรงจุดที่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นลานหญ้าหรืออะไร
อืม อืม
โอ้โหบางครั้งมันสะเทือนหัวใจของคนที่รักธรรมชาติเหมือนกัน
หรืองบถ้าล้านสี่ขนาดนี้เนี่ยนะเอาไปพัฒนา แบบแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติทางเดินได้อีกเยอะเลย
อะไรแบบนี้นะอ่ะ
อืม
ก็เชื่อมั่นในเจตนาที่ดีแต่ก็ฝากให้มีรสนิยมด้วยแค่นี้
AMARIN TV.